ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 10 ของการปลุกยักษ์ผู้ทรงพลังภายใน 21 วัน และในวันนี้เราจะมาพูดถึงจักระที่ 3 หรือเราจะเรียกชื่อของจักระนี้ว่ามณีปุระ จักระนี้มีตำแหน่งอยู่ที่ช่องท้องที่กลางลำตัว เหนือสะดือขึ้นมาประมาณ 2 นิ้ว และลึกเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ในช่วงของกระเพาะอาหาร มีสัญลักษณ์เป็นดอกบัว10 กลีบสีเหลืองทองอลาม จักระนี้มีหน้าที่ในการควบคุมระบบทางเดินอาหาร การย่อย การเผาผลาญ ควบคุมการดูดซึมของสารอาหารเข้าสู่ร่างกาย ในทางอารมณ์ จักระนี้ควบคุมไฟในตัวเรา กระตุ้นความกระตือรือร้น ความกระฉับกระเฉง ความมั่นใจในตัวเอง ความมีอารมณ์ที่ร่าเริง เบิกบาน อารมณ์ขัน และความแม่นยำในการตัดสินใจ แต่หากว่าจักระนี้เสียสมดุลขึ้นมา พลังในจักระนี้ต่ำ จะทำให้เราหมดแรงใจ หมดไฟในการดำเนินชีวิต เป็นคนที่เชื่องช้า ขี้เกียจ ไม่มีความตื่นตัว ซึมเศร้า และไม่กล้าที่จะตัดสินใจในการลงมือทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ทางด้านกายภาพ การเผาผลาญก็จะต่ำลงมา อาหารไม่ย่อย มีการท้องอืดหรือท้องเฟ้อขึ้นมา ในทางตรงกันข้าม หากว่าพลังไฟในตัวของเรามีมากจนเกินไป ก็จะส่งผลให้เราเป็นคนที่ใจร้อน ด่วนตัดสินใจ เป็นคนขี้โมโหง่าย ขี้อิจฉา ริษยา ร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอ เนื่องจากว่ามีความกระตือรือร้นที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลา จึงส่งผลให้เกิดอาการเครียดได้ง่าย ร่างกายเผาผลาญมากเกินไป จึงทำให้เกิดอาการอักเสบหรือร้อนในตามส่วนต่างๆของร่างกายของเรา เราจะมาสำรวจความพร้อมของร่างกายก่อนที่เราจะนั่งสมาธิในวันนี้กันค่ะ เราจะไม่ขมวดคิ้ว ผ่อนคลาย ผ่อนคลายใบหน้า ต้นคอ หัวไหล่ หลัง แขน ขา นิ้วมือ นิ้วเท้า ผ่อนคลายทุกๆส่วนในร่างกาย ปล่อยวางความคิด ความกังวล ปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือสุขภาพ เราจะวางสิ่งเหล่านี้เอาไว้ข้างนอกตัว และความคิดของเราสักครู่ เราจะรู้สึกสบาย ผ่อนคลายทั้งร่างกาย และจิต สูดลมหายใจเข้าลึก และออกยาว หลับตาลง ให้คุณเห็นภาพว่ามีพลังจากจักรวาลที่เป็นแสงสีเหลืองทองอลาม เปล่งประกายอยู่รอบๆตัวเรา เรารู้สึกอบอุ่น เบาสบาย หายใจเข้าลึก ส่งแสงสีทองนั้นเข้าไปสู่ที่ตั้งของจักระที่3มณีปุระนี้ เอาสมาธิไปจดจ่ออยู่ที่จักระนี้ แสงสีทองกำลังไหลเวียน ทำความสะอาดจักระที่3ของเรา และทุกๆครั้งที่เราหายใจออก เราจะส่งของเสีย สารพิษที่ตกค้างอยู่ในบริเวณนั้น และอารมณ์ที่ขุ่นมัวออกไปจากร่างกาย และจิตใจของเรา เราจะอยู่กับกระบวนการนี้กันสักครู่ หายใจเข้าลึก และออกยาว ต่อจากนี้ไป ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่แน่วแน่ แข็งแกร่ง กล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำ และกล้าที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ หรือ ผลลัพธ์ใดๆก็ตามที่ฉันเลือกเอาไว้ ฉันเชื่อมั่น กับการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของฉัน เพราะฉัน ตระหนักดีว่า จักรวาล ได้เตรียมความสำเร็จเอาไว้แล้วเพื่อฉัน เราจะมาภาวนาเป็นมนตราประจำจักระมณีปุระนี้กันสักครู่ เรายังคงนั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึก และออกยาว ราม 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 อยู่กับมนตรานี้สักครู่ จนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังเตือนเบาๆ ราม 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 ค่อยๆนำสมาธิ กลับมาที่ลมหายใจของเรา คุณเห็นดอกบัวสีเหลืองทองอลามนั้น ได้เบ่งบานอย่างสมบูรณ์แบบ ส่งแสงประกายระยิบระยับ แสงประกายรอบๆนั้น คือไฟของคุณ ที่ได้จุดให้โชติช่วงขึ้นมาณ บัดนี้ คุณรู้สึกสดชื่น เบาสบาย เรา ได้ทำการชำระทำความสะอาด และเปิดจักระที่3ที่เรียกว่ามณีปุระแล้ว ณ บัดนี้ คุณพร้อมแล้วในการเดินทางสู่ความสำเร็จ คุณเปี่ยมไปด้วยพลังทั้งกายและจิตใจ ไฟในตัวของคุณได้โดนปลุกให้โชติช่วงขึ้นมา ให้คุณเชื่อมั่นว่าเราทำได้อย่างแน่นอน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ นามัสเต